สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรู้คดีปกครอง รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง ให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น พบกับผมมนัญชัยรัตนบุรานนท์ เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และอีกหนึ่งคนพิเศษ คุณอดิศักดิ์จันทระ พนักงานคดีปกครองชำนาญการ สำนักงานศาลปกครองขอนแก่น ที่จะมาร่วมพูดคุยและให้ความรู้กับทุกท่านในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์วันนี้คุณอดิศักดิ์มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีปกครองเรื่องใดมาฝากท่านผู้ฟังกันบ้างครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังแล้วก็สวัสดีคุณมนัญชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ได้ในหลายๆเรื่องนะครับผม ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องนึงที่เราคัดมาจากหลายๆเรื่องเนี่ยที่ผมได้ลองไปหามาแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆท่านเนี่ยพอจะรู้จักนะครับน่าจะคิดว่ารู้จักกันดีเลยแหละแล้วก็หลายๆท่านอาจจะได้รับ
ครับ
เงินตรงส่วนนี้ไปแล้วนั่นก็คือโครงการเงินที่ได้รับจากโครงการ Digital Wallet นั่นเองนะครับซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับในปัจจุบันนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เป็นนโยบายที่คิดว่าทุกท่านเนี่ย พอจะก็น่าจะเข้าใจแล้วก็รู้จักว่าเป็นนโยบายเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับเกี่ยวกับ กรณีของนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งโดยเฉพาะนโยบาย
ครับ
Digital Wallet นะครับรวมถึงการตรวจสอบของศาลปกครองที่เกี่ยวข้องกับ นโยบายของรัฐบาลครับ
ครับคุณอดิศักดิ์แล้วนโยบายโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของคุณอดิศักดิ์ที่กล่าวมาเมื่อข้างต้นนะครับ นโยบายของรัฐมันจะอยู่ภายใต้การตรวจสอบของศาลปกครองได้อย่างไรครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณมนัญชัยครับคืออย่างนี้ครับว่า ก่อนที่จะเข้าใจในเรื่องของนโยบาย Digital Wallet นะครับที่เกิดเป็นคดีขึ้นมาในศาลปกครองเนี่ยผมอยากจะอธิบายให้ท่านผู้ฟังนะครับทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยเป็นการกระทำอย่างหนึ่งของฝ่ายบริหารนะครับซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
โดยทั่วๆไปนะครับท่านที่เคยอาจจะได้รู้จักกันมาว่าในระบบการปกครองโดยเฉพาะในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะแบ่งอำนาจเนี่ยแบ่งแยกอำนาจออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับอำนาจที่1ก็คืออำนาจนิติบัญญัติก็คืออยู่ในสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภานั่นเองที่มีหน้าที่ในการ
ครับ
ตรากฎหมายนะครับเพื่อที่นำออกมาใช้กับประชาชนนะครับแล้วก็อำนาจที่2ก็คือ อำนาจของฝ่ายบริหารนะครับซึ่งก็ เริ่มต้นที่นายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะมีรัฐมนตรีนะครับประจำกระทรวงต่างๆนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะ
ครับ
บริหารนะครับราชการแผ่นดินนะครับรวมถึงบริหารประเทศนะครับออกแนวนโยบายแห่งรัฐนะครับผม
ครับ
และอำนาจที่3ก็คืออำนาจนิติฝ่ายตุลาการนะครับผมซึ่งในประเทศไทยก็เป็นระบบศาลคู่นะครับศาลคู่ในที่นี้ก็คือว่าเป็น ระบบศาลที่ 1 คือพิจารณาคดีทั่วไปนะครับซึ่งก็คือศาลยุติธรรมนั่นเอง
ครับ
ส่วนศาลอีกศาลหนึ่งก็เป็นศาลที่พิจารณาในส่วนของ ข้อพิพาทกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐนั่นเองซึ่งก็จะโดยหลักก็คือเป็นอำนาจหน้าที่ของศาลปกครองนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นผู้ที่พิจารณาอรรถคดีต่างๆนะครับก็เราก็จะแบ่งออกแยกออกเป็น3อำนาจทีนี้เรามาเจาะ ในส่วนของอำนาจฝ่ายบริหารซึ่งมาเป็นเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ครับ
ว่า อำนาจของฝ่ายบริหารเนี่ยที่ ใช้ในการบริหารเนี่ย สูงสุดก็คืออำนาจในของฝ่ายบริหารที่เป็นมาจากคณะรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งเรียกว่าการกระทำของรัฐบาลนะครับการกระทำทางรัฐบาลเนี่ยเป็นการกระทำประเภทหนึ่งนะครับที่เป็น อยู่ภายใต้หลักการแบ่งแยกอำนาจนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอำนาจในเรื่องของการออกแนวนโยบายของรัฐต่างๆนะครับซึ่งนโยบายโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็ถือว่าเป็นแนวนโยบายที่อยู่ภายใต้การออกวางแนวนโยบายที่เป็นการกระทำทางรัฐบาลนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอบอกว่าเป็นการกระทำทางรัฐบาลแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับการยังไม่ได้อยู่ในส่วนของการตรวจสอบถ่วงดุลเนื่องจากว่าเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจที่รัฐธรรมนูญนะครับแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เนี่ยให้อำนาจกับรัฐบาลเอาไว้ว่า คณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดผู้มีอำนาจสูงสุดนะครับของฝ่ายบริหารมีอำนาจที่จะออกแนวนโยบายแห่งรัฐได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของการใช้ดุลพินิจของคณะรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้องค์กรตุลาการโดยเฉพาะศาลปกครองอาจจะไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับเช่นโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหรือว่าโครงการ30
ครับ ครับ
บาทรักษาทุกโรคนะครับหรือว่าเป็น
ครับผม
โครงการออกโครงการที่เป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำของรัฐบาลโดยแท้ นะครับที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้ที่มีอำนาจในการออกนะครับแล้วก็โดย อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญนั่นเอง
ครับผม
นะครับเป็นต้นครับ
แล้วคดีที่คุณอดิศักดิ์จะยกตัวอย่างหรือจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังวันนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ครับเมื่อเราได้เข้าใจแล้วนะครับว่าการทำรัฐบาลนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมอธิบายไปว่าไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจทางปกครองนะครับและไม่ใช่การดำเนินกิจการทางปกครองที่อยู่ภายใต้อำนาจการตรวจสอบนะครับ
ครับ
ของศาลปกครองเนี่ย ก็อยากจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ผมอยากจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ เข้าใจนะครับในส่วนตรงนี้ว่าทำไมถึงไม่ได้อยู่ภายใต้การตรวจสอบถ่วงดุลของศาลปกครองนะครับก็นำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งถือว่าเป็นโครงการฮอตฮิตนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักแน่นอนนะครับไม่มีใครในประเทศนี้ที่ไม่รู้จักนะครับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ขอเริ่มต้นนะครับว่า ในคดีนี้นะครับที่เป็นตัวอย่างเนี่ย มีการผู้ฟ้องคดีนะครับได้ฟ้องว่ากระทรวงการคลังในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่2รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่3และที่4เพราะว่ามีรัฐมนตรีช่วย2คนนะครับและปลัดกระทรวงการคลังในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่5เนี่ย ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าผู้ถูกฟ้องคดีเหล่านี้ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยแบ่งบุคคลออกเป็น2กลุ่มอายุและฐานะทางเศรษฐกิจอันเป็นการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลโดยไม่เป็นธรรมตามรัฐธรรมนูญนะครับรวมทั้งกำหนดแหล่งที่มาของเงินโดยวิธีการกู้ยืมหรือใช้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ
ครับ
ที่ขัดต่อกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ ผู้ฟ้องคดีจึงขอให้ศาลปกครองนะครับมีคำพิพากษาหรือคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง5กระทำการด้วยการดำเนินมาตรการทางการคลังตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หรือให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง5ดำเนินการตามมาตรการทางการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นที่ไม่เป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมและไม่ขัดต่อกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังนั้น นะครับ ซึ่งในคดีนี้นะครับ ศาล เห็นว่านะครับ การดำเนินการของผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง5เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับซึ่งเป็นกระบวนการเตรียมการที่ต่อเนื่องจากการที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงต่อนโยบายต่อรัฐสภานะครับและอยู่ในขั้นตอนก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะมีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการดังกล่าวต่อไปนะครับซึ่งเป็นการดำเนินการ กำหนดนโยบายของรัฐบาลและเป็นการกระทำทางรัฐบาลที่จะต้องรับผิดชอบทางการเมือง
ครับ
นะครับต่อฝ่ายนิติบัญญัติในการกระทำดังกล่าวตามมาตรา164 นะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช2560นะครับการทำดังกล่าวจึงมิใช่เป็นการใช้อำนาจตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อให้บรรลุผลตามนโยบายของรัฐบาลตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
10,000 บาทที่แยกออกได้จากการดำเนินการในส่วนของนโยบายตามโครงการดังกล่าวอันเป็นการใช้อำนาจทางปกครองหรือการดำเนินกิจการทางปกครองข้อพิพาทในคดีนี้จึงมิใช่คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อำนาจทางปกครอง ออกกฎคำสั่งหรือกระทำอื่นใดหรือดำเนินกิจการทางปกครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตรา 197 วรรค 1นะครับแห่งของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 นะครับประกอบมาตรา 9 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช 2542 นะครับ โดยคดีนี้นะครับท่านผู้ฟังสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับได้ที่เว็บไซต์นะครับของศาลปกครองนะครับในคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 384/2568 ครับ
ครับจากคดีที่คุณอดิศักดิ์ได้นำมาเป็นตัวอย่างแล้วก็มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันคุณอดิศักดิ์อยากจะฝากอะไร เกี่ยวกับคดีนี้หรือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ฟังเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็อยากจะฝากไว้ทุกท่านนะครับว่าอันนี้เป็นความรู้นะครับว่าการกระทำทางนโยบายของรัฐบาลเนี่ยหรือว่าการกระทำทางรัฐบาลเนี่ย เป็นกรณีจากคดีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นการออกแนวนโยบายของรัฐของคณะรัฐมนตรีหรือว่าของรัฐบาลนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญนะครับแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย ได้ให้อำนาจไว้ การที่จะต้องตรวจสอบหรือถ่วงดุลเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ระหว่างฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งสามารถที่จะตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันได้นะครับโดยเฉพาะอย่างฝ่าย นิติบัญญัติก็อาจจะเห็นว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย อาจจะทำให้เกิดภาระทางการคลังเกิดหนี้สาธารณะเป็นจำนวนมากก็อาจจะยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับโครงการนี้ได้
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุลที่ รัฐธรรมนูญนะครับได้ให้อำนาจกันไว้นะครับแต่กรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องดุลพินิจของคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลเนี่ยที่จะดำเนินนโยบายต่างๆมิได้ใช้เป็นอำนาจตามที่กฎหมายกำหนด ที่จะต้องถูกตรวจสอบโดยศาลปกครองแต่อย่างใดนะครับแต่กรณีที่สามารถจะตรวจสอบได้ก็คือเมื่อได้มีการกำหนดนโยบายเสร็จแล้วคณะรัฐมนตรีเนี่ยแล้วได้ให้กับหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าดำเนินการปฏิบัติซึ่ง ในส่วนของการดำเนินการปฏิบัตินี่แหละครับที่จะอยู่ภายใต้กฎหมายหรือว่ากฎระเบียบต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าข่ายที่จะนำมาถูกพิจารณาหรือว่าถูกตรวจสอบโดยศาลปกครองได้ครับเนื่องจากเป็นการใช้อำนาจทางปกครองอาจจะเป็นได้นะครับ
ครับคุณอดิศักดิ์ครับ ก็วันนี้ได้รับความรู้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับคุณอดิศักดิ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณอดิศักดิ์มากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับ นอกจากเนื้อหาที่พูดคุยกันในวันนี้ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการให้บริการของสำนักงานศาลปกครองขอนแก่น ท่านผู้ฟังท่านใด มีข้อสงสัยหรือประเด็นคำถามที่อยากจะปรึกษาสามารถโทรเข้ามาปรึกษากับพนักงานคดีปกครองได้ที่โทร 043-258-681-2 และทางแอปพลิเคชัน LINE โดยท่านสามารถสแกน QR Code บนหน้า Facebook สำนักงานศาลปกครองขอนแก่นได้ครับ นอกจากนี้สำนักงานศาลปกครองได้นำเอาเทคโนโลยีระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนคู่ความและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการยื่นคำฟ้องติดตามคดียื่นเอกสารและดำเนินกระบวนการพิจารณาทางออนไลน์และรวมถึง อ.ข่าวเป็นศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ที่เป็นแหล่งรวบรวมความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบรรยายถ่ายทอดสด สื่อการเรียนรู้ค้นหาหนังสือ และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ตลอดจนสื่อประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ก็มีบริการด้วยเช่นกันครับ สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณคุณอดิศักดิ์ จันทระ พนักงานคดีปกครองชำนาญการ สำนักงานศาลปกครองขอนแก่น ที่มาแบ่งปันข้อมูลดีๆ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการรอบรู้คดีปกครองมาโดยตลอด และพบกันใหม่ในทุกวันพฤหัสบดี เวลา 18:30 น.ถึงเวลา 19 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น FM 99.5 MHz และทาง Facebook สำนักงานศาลปกครองขอนแก่น สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ